It's terrifying. That we're meant to be.
โอเคทุกคนก็ไอ้นะอย่าไปยุ่งกับแกะ โอเคทุกคนก็สวัสดีจ้าผู้ชมทุกท่านอยู่ผม QXMDI TV และกับน้องผมอีกเหมือนเดิมวู้แล้ววันนี้นะครับเราจะมาเล่น Minecraft ได้ Minecraft อะไรงัด
ซ่อนแอบ
นั่นเองวู้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยไปนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลย
เริ่มก่อนนะเริ่มก่อน
เราได้บอกยัง
ใช่แล้ว
เฮ้ยน้องไอได้ซิมเลยน้องไอเป็นคนแอบมันต้องสุ่มอะไรมากหรอกพี่เป็นสีแดงพี่เป็นคนซ่อน
ใส่เลย
เอามาใส่ก่อนเอามาใส่ในกล่องก่อน แล้วก็หยิบอุปกรณ์ในก็ไม่ใช่กล่องนี้ ที่สุ่มอ่ะ
ไม่ข้อไปด้วยกันได้ปะ
แล้วก็เอานี่ไป
นี่มาป้ายที่มาได้แหละ
แล้วก็นี่แล้วก็นี่
เนี้ยกับอาหาร
โอเค ส่วนของพี่ก็จะเป็นส่วนของเจ้านี้ โอเค นับเลย เดี๋ยวพี่นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20หาแล้วนะ
อย่าพึ่งดิ
ก็ครบ20แล้วชิงชิงนัดอยู่ไหนเหรอน้องนัดอยู่ไหนเหรอที่ที่น้องนัดจะซ่อนอย่างนั้นห้ามถูกบอบใดๆทั้งสิ้นนะนัดอยู่ไหนเหรออยู่ดีๆหรือเปล่าไม่น่า
บอกเลยว่าหน้ามาก
อ้า
แล้วก็ร้อนมากเลยแหละ
อ้าวตรงไหนนี่ไม่รู้จักเลยนะนี่พี่ลง resource pack แทรกเงามาไง มันก็เลยทำให้ไม่เห็นชื่อ ถ้าไม่ลงมานี่พี่ตามหามาได้ง่ายแล้วนะมันอยู่ในทะเลหรือเปล่าโอ้ยไม่มีนะเนี่ย แอบอยู่ตรงไหนนะเฮ้ย เนี่ยน่ะ
ไม่เนียนนะ
เหรอ
ยังไม่เห็นไม่เห็นเลย
แล้วเมื่อกี้ของอาเทียนปะเฮ้ย จะเนียนเกินไปแล้วอ้าวลืมไปว่าเข้าห้ามทุกห้อง โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กดพี่คิวก็เป็นอดตังโอ้เลยเดียว
เฮ้ยน้องอาร์ตอยู่ไหนล่ะ
บอก ไม่เบอร์
อยู่ไหนล่ะได้ใบมาสักนิดดิ
เป็นอากาศร้อนและหนาว
อากาศร้อนแล้วหนาวก็ต้องเป็นในน้ำแหละ ใช่ป่ะใช่ในน้ำไหม
ใช่แต่น้ำไหนที่คือหาให้เจอด้วย
เฮ้ย อากาศหนาวแล้วก็ร้อนด้วยเหรอ เอ๊ มันตรงไหนถ้ามีเสียงกล้องขออภัยนะครับ โอ้ไม่น่าลงรีซอสมาเลยโคตรแหลกอะ เดี๋ยวพออยู่ในบัง อยู่ในอะไรวะ ป่าเขาละอะไรวะป่าฟอเรนเออฟอเรนส์ ก็โคตรแหลกอะ เอ๊ นัด ไม่เนียนน่ะหรือเปล่า เฮ้ย
เราว่าหากันไม่เจอเนี่ย
ไอ ยัง หนูจะทำคลิปก่อน เฮ้ย มันไม่เนียนเกินไปนะ
กี่นาทีแล้ว
เออไม่มีเวลาจนกว่าคนคนนั้นจะยอมแพ้
ยอมยัง
ยังโอเคยอมแล้วนายออกมาดิ
นี่ก็ว่ายน้ำไปทั่วแล้วนะรู้ป่ะ
นาย
ยอมจริงหรือยอมปลอม
ยอมจริง ไหนตรงไหนวะ
เนี่ยเรางัดแอบอยู่ในน้ำอ่ะแล้วอีกทีแล้วพอพี่คิวบอกว่ามันอยู่ในน้ำมันก็พี่แอบตรงนู้นอ่ะนะ
เหรอ
แค่ป้าตรงมืดๆตรงนู้นอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเคได้แป๊บนึงนะ โอเคนะครับขอโทษที่หายไปนานเลย มึงเอาเล่นทำชีวิตรอดไปแล้วอ่ะ
เออ
พี่ไปเข้าห้องน้ำมาอารมณ์ตัวขึ้นเยอะเลย มาเล่นซ่อนแอบต่อ
วันนี้แหละวันตายของเจ้าจะได้คืนที่เจ้าฝัน
อร่อยเร็วงับมาอย่าหมดแต่ปราม กดแล้วนะ
นัดไม่ได้
เย้พี่ได้คนในนี้คนซ่อน
ไม่ต้องพูดเยอะ เท่ไหมล่ะ
เทพอะไร จะเทพไปอยู่ที่โลกไป
เอาของให้หมดเลยพี่คิวเดี๋ยวงั้นจะนับถึง20
มันกันใช่ไหม อันไหนโอเคพร้อมไปแล้ว
นี่ที่ตรงนี้เนียนสุดที่งั้นทำให้พี่คิวไม่ถูกซอมบี้กัด
โอ้โห พี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวมึงเล่นหมดอ่ะชิมึงสร้างบ้านเลยเหรอพี่รับรอง
หนึ่ง สอง สาม
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
5 6 7 8 9 10อันหนึ่งอันสองอันสามอันสี่อันห้าอันหกอันเจ็ดอันแปดอันเก้าอัน10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24
เอ้ ยมึงอ่ะ
26 27
ต่อให้พี่เลย
เออเฮ้ย
อ๋อ
5 26 27 28 29 30
รับรองห้าพี่
31 32 33 34 35 36 37 38 39แอบใช่ไหมแอบได้
ตาย รับรองหาพี่ไม่เจอ
ลงมาตายแล้วบินไป มันรู้สึกว่ามันมีอะไรไม่รู้อุ้ยทำไมพี่คิวแห้งมาปะ
ไม่เห็น บอกเลยว่าตรงนี้ลมเย็นเย็น
แปลว่าต้นอยู่บนต้นไม้ แห้งมาปะ
ไม่เห็น
ที่ไหนนะ
พี่ไม่ได้อยู่บนต้นไม้แต่พี่อยู่ข้างทะเลโอ้ลมพัดปลิวสวายโอ้ใกล้ใกล้กับต้นไม้ด้วยโอ้ต้นไม้ต้นเบลอเลยโอ้ ไม่มองเห็นเกาะอื่นด้วยโอ้เย็นด้วย ยอมแพ้ก็บอกนะ
อืม แห้งมาปะ
ไม่เห็น ตอนนี้ชิลมากอะงัส ทะเลสวยๆอุ้ยปลาเยอะเลย โอ้
ตกปลาอยู่แบบ
พี่กระโดดลงไปในตู้มในน้ำแล้ว แล้วก็ดำลงไปลึกมาก ว้าวมันลึกกว่านี้อีกมีไหมเนี่ย โอ้โห ลึกจัด แล้วพี่ก็ว่ายขึ้นมาใหม่
มันมาปะ
ไม่เห็น
อยู่ไหนวะ
ยอมแพ้ก็ได้นะ
พระอาทิตย์ก็ใกล้ตกแล้วเนี่ย
แล้วพี่ปรับเป็นตอนเช้าให้แป๊บ โอ้ สว่างจ้า เฮ้ยน้องนัท
เห็นเปล่า
ไม่เห็น ทับ E P เว้นวรรค TP
นัดกินข้าวกันลูก
เขาขับอะไรอะ นี่นะครับ น้องผมยอมแพ้แล้ว เดี๋ยวเราไปหาน้องกันดีแกยอมแพ้จริงเปล่า
จริง
โอเคปะเดี๋ยวเราไปหาน้องกัน
เดี๋ยวเราพอดมาห้าเลย
พี่ทับ TP ไม่เป็น
งั้นก็ต้องหาเอาทางงั้นไงเห็นแล้ว
ว้าวว้าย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 ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดแชร์ subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในช่อง QXMDI TV และสำหรับคลิปนี้